ขณะนี้เราเดินทางมาถึงหน้าวัดกันแล้วนะคะ ทุกคนบอกว่าหน้าวัดติดมาก ขณะนี้ 2 ทุ่ม 10 นาทีนะคะ วัดท่ากระบือ
แต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอย่าได้น้อยใจไป มีโอกาสแล้วอย่าได้พลาดโอกาส
ดูสิว่าเกือบเกือบชั่วโมงนี่ เราจะหาที่จอดรถได้ไหมนะคะ วันนี้มาบันทึกความทรงจำงานลูกไรอัลไปด้วยกันที่วัดท่ากระบือ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร อาจจะต้องจอดรถไกลแล้วเดินนะคะเหลืออีก 780 เมตรอะเดี๋ยวเราจะไปตามมือเขานี่แหละเนาะ